สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ สมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตู้วัดกันครับว่าวันนี้ ตู้วัดจะมีอะไรให้ดูบ้าง บรรยากาศหน้าวัดผมได้มาเหรียญหนึ่งแล้ว นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณปีสามเก้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่เหลือจะมี
ส่วนแรกนี่จะเป็นในส่วนของพระบูชานะครับ แล้วก็ในถาดตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของพระที่จะมีการเปิดจองในปีนี้เพื่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ ก็จะมีส่วนที่เขาเลี่ยมไว้แล้วนะครับเป็นเลี่ยมทองคำนะครับ แล้วก็พระรูปแบบอื่นๆเป็นหยดน้ำนะครับเสมา หรือรูปหล่อเล็กๆนะครับราคาอยู่ที่มาหลักร้อย ถ้าเป็นเนื้อเงินก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท นะครับ ถ้าเป็นครบเซตเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณกล่องละพันหนึ่งให้ได้ห้าองค์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นราคาที่เป็นหลักสองร้อย สามร้อยนะครับก็จะมีหลายแบบให้เลือก นะครับ มีแบบที่เป็นรูปทรงแบบย้อนยุค ก็จะมีรุ่นแบบย้อนยุคนะครับก็จะมีอยู่ห้าแบบด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพระที่ตั้งหน้ารถนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของพระผงนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณหลักสองร้อย อันนี้ก็จะเป็นราคาย่อมเยาหน่อยอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆครับเป็นพระผง
หนึ่งใน ตำนานเป็นพระคู่บ้านของชาวแม่กลองหลวงพ่อบ้านแหลมเรื่องรอง คุ้มครองปกป้องพ้องภัย ท่านยืนตระหง่าน อุ้มบาทโดดเด่นวิไล โรคหาท่านรักษาได้ทั่วแคว้นแดนไกลให้ความศรัทธา ท่านเป็นมิ่งขวัญใกล้ไกลบนบานกราบไหว้ขอพร พระพุทธรูปปฏิมากร แรมร้อนล่องลอยน้ำมา ปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์
จบไปแล้วนะครับกับเกาะ
อิทธิฤทธิ์บารมีบุญญา
ตู้กะต้อมวันนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้า
หนึ่งในดวงใจนานมา
บ๊ายบาย
สถิตคู่เมืองสมุทรสงคราม